สวัสดีเด้อมื้อนี้
ขาย
สนุก
บักหลามาแต่ใส่บอกพ่อใหญ่ไหม
เอาบอกพ่อใหญ่แล้วพุ่นน่ะ
ฮะ
แนวเขาพรรษา
ฮะ บักหลามาแต่ใส่
ที่เตรียมของ
แต่ชื่ออย่างมา
คนละ
ฮะ อ๋อ
เทียนเสือนั่น
เก่งเก่งเก่งไว้เก่งจุนเก่ง
ครับ ครับ
เออ
มื้อนี้ถ่ายคลิปให้ยายรวยๆเด้อมื้อนี้เด้อ
อันนี้เท่าไรเนี่ย
อันนั้น ถ้าหาอันนั้นอีกนะเจ๊เอา
มื้อนี้
ว่างลง
ครับเนาะมื้อนี้ก็
อันนี้ตัวเท่าไรเนี่ย
ถ้าหา
มีสองเฒ่าเนาะครับเนาะ
อันไม่เนี่ยเท่าไหร่
วันนี้มาซื้อปิ้งไก่ ทอดกล้วยก็ได้ครับเนาะ มาอุดหนุนไก่ครับเนาะอยู่ทางที่
เนี่ย
ปทุมวาปีครับเนาะ
การจะไปอยู่น้ำกันเลยเหรอเว้ยไปเอากระเอาที่หลัง
บ่
ปลาน่ะ
วันที่ 20เดี๋ยวคุณยายสิไปวัดไหนนอไปวัดใหญ่เพิ่นบอก
เอาเท่านี้ละ บ่รู้จักน้ำเล่าแล้วเนี่ย
อ๋อเตรียมชื่อไปแล้ว
ลูกชายเล่า เตรียมไว้แล้ว
นี่เนาะ
ผ้าอาบน้ำฝนนั่นสังฆทานแล้วก็เทียนลูกชาย เล่า
เอาอีกแล้วนี่
ชายเล่าเราขอเงินน้ำลูกเล่าให้
นี่ครับเนาะเขตนี้ครับเนาะทางไปสองดาว
ของไปเฮ็ดอัน
เนาะ
เนี่ย เข้าพรรษาผ้าอาบน้ำฝนหยังลูกเราเลยส่งเงินมาให้
เออ
อืม
ก็เลยไปซื้อมาให้เรา
อ้าวนี่
ที่เตรียมไหมเล่า
<laughs> ถ่ายพ่อใหญ่
เออบ่ได้ซื้อ
มัวป่วยแม่
โอ้ มื้อนี้ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อมื้อนี้
เอาแม่เอาแม่เอาแม่เลย
ถ่ายไป
โฆษณาให้ไม่ใช่
ขอชนะให้พ่อใหญ่ขายน้ำอ้อยอยู่เด้ออยู่แถวนี้เด้อปทุม
จับเอาบัดนี้
เออมามามา
วาปีนี่ มารับสนุนเราเด้ออยู่
สาธุสาธุ
ทอดเด้อ
ไกลนี่ครับ <laughs> นี่ เพิ่นอยู่สองเฒ่า เพิ่นอยากให้ มีเงินมีคำ
เอา
อ่า
สิกลับไปซื้อน้ำปั้นอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
อ่า
เขาขายแล้วบ่ฮะนี่
เขาบ่อยู่แต่ยังว่าเพิ่นบ่อยู่
ยัง
สิเอาอยู่บ่เพิ่นบ่อยู่
ที่แยกที่แยก
ครับ ครับ
เพื่อทอดที่แยก
บ่เอาหยังเลยบ่เอากล้วยทอดก็บ่เอา สิไปเอาน้ำปั้นอย่างเดียว
ครับเนาะนี่ครับเนาะ นี่ก็มารับชมกัน
เอาเจ้าที่มันเปิดแต่เช้าอยู่อีกอบ
ไปเขาไปทางไหนบุ
ผมมาซื้อ ปิ้งไก่ทอดกล้วยผมมาตะช่องดาวครับเนาะมื้อนี้ก็มาหลายคลิปแล้วครับเนาะมื้อนี้ก็ ขอฝากกำลังใจเด้อที่คลิปนี้ครับเนาะ
ไปซั่น
ครับเนาะ
ไปขึ้นไปซื้อให้มันไป หาเขาเจ้ามาอีก
เอา ลองเดี๋ยวตัวมาแม่ จะเข้าได้บ่
หานี่ จักไปทางไหนผู้เพาะ
นี่
นั่นก็ได้ผู้ขายน่ะบ่เห็น
ไก่ นี่ครับปิ้งไก่บอกยายปิ้งเท่าไหร่นี่
แม่10 บาท10 บาทจ้า10 บาท
10 บาท10 บาทอ๋อมาซื้อน้ำเหล้าเด้อนี่เด้อ <laughs> ยกไก่ยกไก่นี่
จ้า
ทอดกล้วยนี่ขายแถวละได้หมด20 บาทขึ้นไปเห็นบ่
จ้า จ้า
มาแถวนี้เด้อครับ นี่เพิ่นอยู่สองแถวนี่เพิ่นก็ หาเงินคือกันแหล้วเนาะแล้วก็ให้เพิ่นได้เงินได้รวยเด้อครับ
จ้าสาธุ
ครับ
ซื้อ
อ่ะ
ผ้าอาบน้ำฝนซื้อ สังฆทานอะไรที่ยังก่อสังฆทาน
ครับ
แล้วก็
เทียน ตั้งแต่ไหนล่ะเทียน
199นี่ล่ะ
ไปแม่รถไป
ไปลูกไป
ไปรถ ตาดีๆโตโน่ขึ้นรถแม่
199มา
ไปเอา
199 299บ่เบิ่งดู
เอาไว้ เสียบว่าง ข้างเสียไว้ อ่ะสวัสดีครับน้องไปเอาเจอกันใหม่ๆบาย
ไป มั่วไปเบิ่งอันนั้นให้มันดู
โอ้
มั่วไปเบิ่งน้ำปั่นให้มัน
น้ำปั่นโอ้เดี๋ยว
อาเพิ่นมายับไปตัวโน่น
จะไปให้เมียแล้ว
มั่วมันบอกน้ำปั่น